มีในส่วนของปตทนะครับที่ก็ล่าสุดจะมีการนำเข้า LNG มาอีก หก ล้านตันนะฮะเพื่อมา
ครับ
รับรองนะครับในส่วนของดีมานด์ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็แน่นอนครับการใช้ไฟฟ้าที่ตัวเลขนั้นฟื้นตัวขึ้นนะครับจากกิจกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ก็กลับมาเป็นปกติมากขึ้น ล่าสุดครับทางคุณพงษ์พันธ์อมรวิวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของทางปตทก็ได้เปิดเผยถึงแนวโน้มปริมาณการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงปีที่แล้วซึ่งมีปริมาณการนำเข้า LNG Spot อยู่ที่ สามล้านสามแสน ตันหรือคิดเป็นลำเรือก็ ห้าสิบสาม ลำคาดว่าปีนี้จะมีปริมาณการนำเข้าอยู่ที่ หก ล้านตันหรือประมาณ หนึ่งร้อย ลำนะครับเพื่อที่จะรองรับความต้องการใช้ที่เพิ่มขึ้นทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคไฟฟ้าจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ทั้งนี้ครับแนวโน้มทิศทางของราคา LNG Spot จะถูกลงแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ากับการใช้น้ำมันดีเซลมาผลิตไฟฟ้าซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับคือปี หกห้า ราคา LNG ปรับตัวขึ้นไปสูงมากนะครับจนต้องมีการใช้น้ำมันดีเซลมาผลิตไฟฟ้าแทนแต่ล่าสุดครับจากการสำรวจดูปรากฏว่า LNG Spot นั้นอยู่ที่ประมาณ เก้า เหรียญสหรัฐต่อล้าน บี ที ยู เท่านั้นนะครับจากปีที่ผ่านมานะบางช่วง
อือฮึ
เวลา
ครับ
ราคาสูงสุดนี่มันกระโดดขึ้นไปอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญสหรัฐ
โอ้
ต่อล้าน บี ที ยู
อืม
คาดการณ์นะฮะว่าจนถึงช่วงปลายปีนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อล้าน บี ที ยู นะโดยทางปตท.ได้มีการทำสัญญาซื้อขายไปแล้วจะไม่เกินระดับ ยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อล้าน บี ที ยู ด้วย คุณสุภชัยฮะ
อือฮึ
ตัวเลขเนี่ยสำคัญนะ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นการตอบคำถามถึงสาเหตุ
อือฮึ
ค่าไฟแพงและต้นทุนชีวิตแพง
<laughs> ครับ
นำเข้าเนี่ยปีที่แล้วบางช่วงมันไปแตะ แปดสิบ เหรียญ
อือฮึ
ต่อล้าน บี ที ยู
โอ้โหถ้าดูจากราคาที่ทางปตทเปิดเผยในปัจจุบันนะแปดไอ้เก้าเหรียญ
อืม
โหมันสูงกว่า
เกือบสิบเท่าตัว
โอ้โห อ๋อไม่แปลกใจค่า เอฟ ที ถึงกระโดดขึ้นมาถูกป่ะฮะ
นี่แหละฮะ
อืมอืม
แล้วก็หลายคนบอกอ้าวแบบนี้เฮ้ยไปนำเข้า LNG Spot มาเพิ่มขึ้น
ครับ
นะจากเดิมปีที่แล้ว สามล้านสามแสนตันนี่ก็
อือฮึ
เลือดตาแทบกระเด็นแล้วนะ
อ่าใช่
หรือต้องใช้คำว่ากระอักเลือดแล้วนะ
กากแล้ว
มาปีนี้ตั้งเป้าจะเอา หก ล้านตัน
อืม
อ่าแต่ก็อย่าลืมว่า หก ล้านตันนี้มันด้วยราคาที่ถูกลง
อืม อ่า
อย่างมีนัยสำคัญ
เออเออเออนะครับอันนี้ก็จะทำให้แน่นอนนะเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็อย่างที่ทางปตทบอกนะครับว่าราคา LNG ที่ต่ำลงเนี่ยจากกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยมีการสำรอง LNG ไว้ปริมาณที่สูงมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยต่ำลงแล้วก็แน่นอนฮะสุดท้ายพวกเรานี่ก็ ถ้าอย่างนี้นะคุณว่าฮะ
อืม
ในปีนี้ไปปลายปีในส่วนที่เหลือของปีนี้นะผมว่าค่าไฟ น่าจะถูกลงละ อ่าถ้าดูจากโครงสร้างของราคาตรงนี้นะมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอย่างมีนัยยะเหมือนกันนะครับ
อืม